สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป .2 ป .3 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพานักเรียนนะครับ แก้โจทย์ปัญหา นะครับ การบวกการลบนะครับ ซึ่ง ก็จะเริ่มจากโจทย์ที่มันแบบง่ายๆก่อน แล้วทีนี้ก็มาโจทย์ที่มันแบบถามให้มันแบบใช้ภาษาทำให้เราสับสน นะครับ ซึ่งมันจะเป็นปัญหากับนักเรียนมาก แต่ว่า เราเริ่มจากง่ายเราจะเข้าใจนะครับ เราลองมาดูข้อนี้กันนะครับ แบบง่ายนะ เรื่องรถบรรทุกนะครับนักเรียน รถบรรทุกมีน้ำหนัก 15 ตัน นำอ้อยใส่รถบรรทุก 25 ตัน น้ำหนักรวมของรถบรรทุกกับอ้อยเป็นกี่ตัน เขาบอกว่าเอามารวมกันใช่ไหม มันก็เป็นวิธีการอะไร บวก15 บวก 25 เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีการบวกแบบนี้นะครับ ตัวเลขไหนจะมาอยู่ข้างหน้าก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดไม่เหมือนลบนะ15 บวก 25 ได้เท่าไหร่ ดูเร็วๆ มันก็จะเป็น 40 ตัน นะครับ ทีนี้ โจทย์ต่อมานะครับ มันเป็นโจทย์อันเดียวกันเลย เพียงแต่มันเพิ่มตัวเลขเข้ามา แล้วก็ ใช้เป็นคำพูดที่มัน ห่างไกลจากประสบการณ์ชีวิตนักเรียนน่ะ แต่ นักเรียนจำเป็นต้องไปเจอ เราก็ต้อง ศึกษานะครับ แบบยากเลยนะครับ รถบรรทุกมีน้ำหนัก 15,000 กิโลกรัมนะครับ ขน อ้อยจำนวน 25,000 กิโลกรัมขึ้นตาชั่ง ตาชั่งจะบอกน้ำหนักเท่าใด นะครับ เป็นไงทีนี้งงไม่จะใช้วิธีอะไรนี่ตาชั่งมาเกี่ยวยังไงนี่ ก็นักเรียนไม่มีประสบการณ์ในการไปขายอ้อยขายมันขายอะไรใช่ไหม การที่ รถบรรทุกใช่ไหม บรรทุกอ้อยไป ทำยังไงก่อนเขาจะซื้ออ้อยทำยังไงเขาถึงจะรู้ นะครับ ว่าอ้อยที่บรรทุกมา จำนวนน้ำหนักเท่าไหร่ มันก็ต้องไปขึ้นตาชั่ง มันมีตาชั่งใหญ่ๆของเขาขับรถบรรทุกขึ้นไปเลยนะครับ ก็นี่มันมาด้วยกันรวมกัน2อันมันรวมกันทั้งน้ำหนักรถบรรทุกน้ำหนักอ้อยนะครับ มัน รวมกันแล้วขึ้นตาชั่งตาชั่งจะบอกน้ำหนักเท่าไหร่มันเป็นวิธีอะไรครับ รวมกันทั้ง2อันแล้วไปขึ้นบนตาชั่งใช่ไหม นักเรียนอาจจะเอ้าคุณครูมันจะชั่งได้ยังไงตั้งเยอะตาชั่งเรามีไม่เกิน100 กิโลนะที่เคยเห็นไม่ใช่แค่นั้นนักเรียนมันชั่งได้เป็นหลายตันมันมีตาชั่งใหญ่ของมันอยู่ นะ ก็ใส่ไปวิธีบวก นี่ จากนั้นก็บวกกัน หาที่ตั้งตรงไหนล่ะ นี่ ตรงไหนที่ว่างตั้งไปเลย 25,000 ไอ้นักเรียนเนี่ยที่ชอบไม่อยากจะเขียนหน่วย เอาหน่วยหน่วยเขาถามเรื่องอะไร เรื่องกิโลใช่ไหม ใส่ไว้ก่อนเลย นี่ ถ้าขี้เกียจ ไม่ชอบเขียนหน่วย ไม่มั่นใจ หามาใส่ก่อนนะ ไม่มีผิดนะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจ บวก 15,000 5 บวก 5 ได้ 0 เป็น 10 นั่นแหละ ครูรัดเอา ทด 1 2 บวก 1 ได้ 3 แล้วก็บวกตัวทดเป็น 4 40,000 กิโลกรัม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ